เฉลิมพระเกียรตินี่งามนาแก่งสนามนางนีนาและนาพี่เอ๋ยงามใน ดูช่างประเสริฐเลิศวิไล จะเคยเพ่น้ำความงามนี้ งามนี้วังน้ำเขียวก็เด่นด้านนแดงนั้นนาก็เด่นด้วยประทายหมดจดสดสวยเหมือนจันทร์วันเพ็ญเด่นดี เพ็ญเด่นดีปักเบ็ด
พวกเราสองคนนะคะพิธีกรภาคสนาม
ก็ยังมี
วันนี้เราก็จะพามาสักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่กันนะคะ
เด่น
ซึ่งใครที่มาเขาใหญ่แล้วถ้าไม่ได้มาสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ก็ถือว่ามาไม่ถึงปากช่องค่ะ
ไทยก็งามเกินประคำคิวโค้งคือหงเดินแต่หนุ่มตะโครนันโนงามปัว
ค่ะงั้นก็ตามเรามาสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่กันเลยนะคะ
เพราะนันโนงามปัว เพราะนันโนงามปัวหนองบัวลายและเมืองยางทะเมลนางได้เป็นผัวมันขึ้นสวรรค์ชั้นพี่ภพ นอแก้มเป็น พวง ไทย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 เออ ไทย ไทยไทยไทย ไทยไทยไทยพี่ชายเออ
ต่อไปเราก็จะไปฟาร์มโชคชัยกันนะคะ
กับพิธีกรภาคสนามคนต่อไปนะคะ
ค่ะบ๊าย
หนุ่มจักรราช